จากหัวใจค่ะวันนี้ ผู้ชายคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่หมอลำแต่เขามาที่นี่ด้วยความตั้งใจและมาที่นี่ด้วยความมีผลงานเพลงใหม่ของเขาผู้ชายคนนี้รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าเหงา และอยากมีแฟนค่ะ พร้อมจะพบกับผู้ชายคนนี้ไหมคะ พร้อมจะพบกับผู้ชายคนนี้ไหมคะ เสียงปรบมือต้อนรับคุณจอยรวมมิตรค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่ เออ เขาให้คุยกันก่อน
อ้าวเลย
อืม
มันก็ผิดคีย์สิเอ้ยผิดคิวสิ
ผิดคิวงั้นงั้น งั้น บือบือ
เอาคุยก่อนคุยก่อนใช่ไหม
บือบือ คุยก่อนนะ
ครับ
ห้าสี่สามเดินออกมาใหม่นะได้ไหม
เอาใหม่เลยเลย
อ๋อไม่กล้าเหรองั้นเอาตรงนี้ห้าสี่สามแล้วก็สวัสดีครับนะ
ก็ เอาเอาตัวนี้เลยนะ
เอาตรงนี้คุยก่อนนะ
ได้ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
คะ
ทำไมคุณไม่ตกลงกันมาก่อนครับคุณตุ๊กกี้ครับ
คือ
จะมาเบือๆอะไรตรงนี้ผมไม่เข้าใจ
งานเยอะมากค่ะมันไม่มีเวลาซ้อมแล้วก็ไม่มีเวลานัดกันนะคะก็เลยแบบ ไหนๆก็เป็นบ้านของเราเองค่ะเราคุยที่ไหนก็ได้ค่ะ
ผมว่าผิดเวทีฮะ
อะไรคะ
อันนี้หมอลำฝังเพชรไม่ใช่ไมค์ทองคำนะครับไม่ได้คุณจอยคุณจะมาใส่ชุดอะไรเนี่ย
ใส่ชุดเอ่อ
ลิเก
จะไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่หมอลำ
ใส่ใส่ชุดเจ้าเมืองค่ะ
ครับ
ชุดเจ้าเมืองมาเวที
เมืองปทุม
เมืองปทุมมาร้องหมอลำ
ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ร้องหมอลำมาร้องแบบ
มาร้องอะไร
ลูกทุ่ง
อุ้ยไม่ได้ครับไม่ได้เวทีนี้เป็นเวทีหมอลำครับลูกทุ่งไปไมค์ทองคำครับ ลงไปเลยครับลงไปเลยครับ
ครับได้ครับ
ไปเลยครับไปเลยครับลูกทุ่ง
ไม่ไม่ต้องคำเวที
ไม่ไม่ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าไมค์ทองคำไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้มาอีกให้มานี่
ไปที่โน่น มันไม่ได้ครับคุณตุ๊กกี้
อ่ะ
เวทีหมอลำคุณก็ต้องร้องหมอลำถ้าไม่ร้องหมอลำไม่ต้องร้องเลยไปเลยครับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวดูขอคุยกันก่อนได้ไหมคะอย่าเพิ่งไล่เลย
ให้เวลาคุยถ้าร้องหมอลำได้ค่อยร้องครับคุณ
ได้ไหมคะ
ปรึกษาก่อนใช่ไหมครับครับ
ตุ๊กกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยศึกษาด้วย
โอ
โอ้ย้
ยละนาย
โอ้ย โอ้ยละเนาะ
โอ้ยละนอ
อ๋อเนาะเนาะ
เนาะเนาะ
ได้แล้วค่ะพี่ ได้แล้วค่ะ
หมอลำง่ายขนาดนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะมันง่ายมากเลยค่ะมันอยู่ที่หัวใจ บางคนมีวงมีหลายปีมากก็ร้องไม่ได้ก็คือไม่ดัง
ใครอะฮะ อ๋ออ๋อโอเคนะคุณพี่จ่อยขออนุญาตฟังหมอลำในสไตล์พี่จ่อยหน่อยเพราะว่าถ้ามาเวทีหมอลำอยากให้ร้องหมอลำด้วย
ค่ะ พี่จ่อยไม่ต้องกลัวมีหนูอยู่ข้างๆซัดไปเลย
ต้องเป็นงานหนักนะ
พี่พี่จ่อยเคยร้องไหมเคยร้องไหม
ไม่เคยเลยในชีวิตครับ
ไม่เคยร้องหมอลำเลย
ครับมีมีแต่ร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำเคยอยู่ แต่แต่หมอลำที่เขาจะมีเอื้อนใช่ไหม
หมอลำ หมอลำแบบโอละนอเออเออไม่มีไม่เคยค่ะ
โอ้ยใช่
ค่ะใช่แต่ว่าลูกทุ่งอะไรเคย
เคยครับ
ค่ะแล้วก็อยากมาที่นี่มาก
โอ้โหอยากมามากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
เพราะว่าแล้วก็มาแล้วก็ไม่ไม่ไปแล้ว
มาอะ
มาแล้วก็ไม่อยากไปแล้ว
คืออยู่นี่เลย
อยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อครับอยากก็คือ
ขอขอ
ครับเดี๋ยวขอขอขอฟังเดี๋ยวถ้าร้องหมอลำเสร็จเดี๋ยวค่อยร้องเพลงตัวเองครับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ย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 ละนอ
อันนี้เพลงโคราชผสมลิเก
ย จะ
เออเป็นหมอลำสำเนียงใหม่นะเนี่ย
เป็นหมอลำอินดี้ค่ะ
อันนี้
หมอลำ
แล้วแต่จะร้องเราร้องอินดี้ค่ะจริง
อ๋อหมอลำเหน่อๆออกไปทางสุพรรณเข้าโคราชนิด
ใช่ค่ะมีสุพรรณอ่างทองลพบุรีแล้วก็ชัยนาทลามมาถึงโคราช
ๆอืม
เพราะว่ามันเส้นตัดผ่านลพบุรีโคราชลพบุรี
หมอลำมันลามได้เหมือนเกลื่อนเหมือนกากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้พี่จ่อยมาถึงแม้ว่าไม่ถนัดเรื่องการร้องหมอลำแต่พี่จ่อยนะเป็นแชมป์นะคะแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่เชิญพี่จ่อยมาก็ไม่รู้จะเชิญใครนะพี่นะ
ครับ
มีผลงานเพลงใหม่
เป็นซิงเกิลล่าสุดของพี่จอยเลย
พี่หน้าพี่เรียกซิงเกิลได้เหรอ
อะ เพราะว่าเขา
ผลงานเพลงพอแล้ว
เขาเขากำลังให้หัดพูด
อ๋อ
ใช่
เวลาจะไปโปรโมทที่อื่นต้องมีซิงเกิลซิงเกิลแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ซิงเกิลก็จะเป็น
แปลว่า
จักรที่เย็บผ้านะ
อันนั้นมันซิงเกิล
เอา
ซิงเกิล คืออันนี้อะไรเงี้ยโอ้
ตบมือก่อนถึงครูสลาขำมาตบมือเออครูสลาขำครูสลาไม่ได้ขำง่ายๆนะเออ
ทำไปได้เนาะ
ผลงานเพลงแรกชื่อเพลง
กระเป๋าสมปองครับ
ตอนนี้หาเจอยังคะ
ตอนนี้ยังไม่เจอแต่ว่าเงินร้อยเนี่ยจ่อยใช้ไปแล้วเพราะมันนานแล้วก็เลยใช้ไปก่อน
มันข้ามปีแล้วเนาะ
โอ้มันครับเหลือแต่
มันนานแล้วอะ
เหลือแต่ตั๋วจำนำยังเอาไว้อยู่
อ๋อไว้อยู่
นะ
วันนี้มากับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ฝันที่รอครับ
บอกใคร
หมอลำฝังเพชรเอามาฝากที่นี่แล้วก็ให้หมอลำฝังเพชรช่วยเป็นสื่อให้ครับผม
อ๋อ อ๋อ ความหมายที่มาที่ไปเพลงเพลงนี้เป็นยังไงพี่
มันเหมือนกับว่าเราฝันอยากจะเจอใครสักคนหรือว่าคนที่เราแบบอยากให้ฟ้าประทานมาให้เราบ้างเงี้ย
แสดงว่าพี่จอยตอนนี้โสดเหรอคะ
รอ
หรือว่าโสดแค่วันนี้
<laughs>
<laughs>
ก็ ก็ โสดบ้างไม่โสดบ้างครับประมาณเนี้ย
ฝันที่รอค่ะพร้อมไหมคะท่านคณะกรรมการ
ครับไม่ได้ครับเพราะว่าเขายังไม่ร้องหมอลำเลยครับ
พร้อม โอ้
คุณตุ๊กกี้
ยัง
อะไร
เอาที่ร้องอยู่แล้วจะเป็นเพลงกระเป๋าสมปองหรือเพลงนี้ก็ได้เอาท่อนฮุกมาใส่ทำนองหมอลำในแบบสไตล์ของคุณจ่อย
โอ้เอาท่อนฮุกกระเป๋าสมปอง
อืม
หรือจะเอาท่อนฮุกของเพลงนี้พี่
เอาท่อนฮุกกระเป๋าสมปองค่ะ
เอากด
อ่า
เอาท่อนฮุกกระเป๋าสมปองนะแล้วก็ใส่เอื้อนใส่เอ้ยไปด้วยนะ
สมปอง มาใส่
เป็นหมอลำ
เป็นหมอลำในสไตล์ของคุณ
เป็นเป็นหมอลำนะ เป็นหมอลำนะ
งั้นก็
ท่อนฮุกของกระเป๋าสมปองนะพร้อมมา
ถึงโป๊ะ
โอ้ย โอ้ย บ้านคอยอยู่บุรีรัมย์เด้อลา
เอายาวไปยาวยาวเฮ้ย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 
โอ้ย ส้มปองเอ้ยโอ้ ป่านชะนี้ยังไม่มา ไปอยู่อเมริกายังไม่กลับมาหาพี่เลย เชอะ โอ้ยเดนอ
พ่อพ่อ ทำอะไรคะคุณอีท คุณเป็นคนส่งมุกนี้มาแล้วเขาก็ทำตามคุณแล้วคุณขำคืออะไรคะคุณขำตั้งแต่คุณลามไปถึงครูสลา
คือ
คืออะไรคะ
คืออะไรอเมริกาอะไรบ้านอยู่อเมริกาแล้วอะไรไม่เข้าใจ
คือ จ่อยไปหาสมปองที่บุรีรัมย์ ทางญาติๆเขาบอกว่าสมปองเขาไปทำงานที่อเมริกาก็เลย
ไปอยู่อเมริกาเออ
ก็เลยไม่รู้จะตามหายังไงครับ
ใช่ไงเมื่อกี้นี้จะไปแล้วจะขึ้นเครื่องบินแล้วที่สุวรรณภูมิพี่หัวเราะก่อน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปเลยค่ะ ใช่ เออพอได้ไหมคะครูขา
ได้ครับ
ได้ไหมครู
คือคือในต้นฉบับมันจะไม่มีไม่มีเรื่องไปอเมริกา แต่ แต่พอมาเป็นหมอลำมีอเมริกาด้วย
ครับ
อืม แปลกดี
เพลงล่าสุดนี่คือเพลงอะไรนะฝัน
ฝันที่รอครับ
เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักพูดดีๆฝันฝันฝัน
ฝันฝันฝัน
ฝันฝัน
ฝัน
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 ขอเวลาเบรกฝันแป๊บนึงนะคะ
ครับครับ
พูดไม่ถนัดเลยอะค่ะฝันเหนื่อยเหนื่อยตลอดเลยอะค่ะฝัน
น้องตุ๊กกี้ลองพูดฝัน
ฝัน
เออเหมือนนะ
ฝัน
ใช่ฝัน
ฝัน ขออนุญาตเบรกแป๊บนึงนะคะ พร้อมไหมพี่จอย
ครับพร้อมแล้วครับผม
เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า
ฝันที่รอคร
ปรบัมือค่ะ
บ
ฝัน ให้ไกล จะไปให้ถึง ความฝันเธอเป็นที่พึ่ง จะไปให้ถึง ดวงดาว ฝันว่ารักเธอนั่งเพ้อไม่เจอแม้เงา ความทุกข์คงไม่บรรเทา ไม่มีแม้เงา ของเธอ ไม่เจอสักที คนดีที่พี่ใฝ่ฝัน ความรักคงเจอทางตัน คนที่ฉัน พร่ำเพ้อ อยากเจอสักทีวอนฟ้าปราณีให้พี่ได้เจอ ความรักมอบให้ล้นเออ ถ้าเจอคนใช่ ในฝัน บนบานสวรรค์ให้ท่านเมตตา ประทานนางฟ้าลงมาช่วยเยียวยา ใจฉัน เติมฝันวันนี้ ที่มีทั้งคืนทั้งวัน ให้เจอคนที่รักมัน คนที่ฉันเฝ้า รอ ฝัน ไปไกลถึงใครคนนั้นคงเจอเธอเข้าสักวัน ใครคนนั้นก็ พอ จะรอรักเธอ รอเจอคนที่พี่ขอ รอนานพี่ก็ จะรอ ไม่ท้อ รอคนที่ฝัน บนบานสวรรค์ให้ท่านเมตตา ประทานนางฟ้าลงมาช่วยเยียวยา ใจฉัน เติมฝันวันนี้ ที่มีทั้งคืนทั้งวัน ให้เจอคนที่รักมัน คนที่ฉันเฝ้า รอ ฝันไปไกลถึงใครคนนั้น คงเจอเธอเข้าสักวัน ใครคนนั้น ก็ พอ จะรอรักเธอ รอเจอคนที่พี่ขอ รอนานพี่ก็ จะรอ ไม่ท้อ รอคนที่ฝัน
สวัสดีครับครูสลา ปริศนาด้วยแล้วก็ น้องอีทด้วยครับ
อืม เป็นไงบ้างมาเวทีหมอลำ
เป็นครั้งแรกครับรู้สึกแบบ เราได้ดูในทีวีก็เออแบบเนาะเห็นอยากอยากจะมาออกรายการนี้บ้างอะไรเงี้ยก็พอดีได้มีซิงเกิลใหม่ก็เลยได้มีโอกาสมาฝาก ในรายการหมอลำฝังเพชรด้วยครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมขึ้นเวทีหมอลำ
ดีใจครับ ก็มีบ้าง <laughs> บางทีมันก็แบบเราไม่ค่อย การหมอลำอะไรจอยก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรครับ
แต่ครูชอบตอนที่ลำกระเป๋าสมปองนะ <laughs> เออ
สำเนียงใหม่
เขาเรียกว่าดูสดกับกับต้นกับในแผ่นจะไม่เหมือนกัน ศิลปินตัวจริงจะเป็นแบบนี้
ครับ
นะฮะในแผ่นกระเป๋าสมปองจะไม่มีอเมริกา
<laughs> ครับ
<laughs> แต่หมอลำตรงนี้มีอเมริกานะพี่จอยเป็นคนน่ารักนะครับ หนึ่งละเป็นคนเสียงเพราะ สองก็คือเป็นคนที่เป็นลูกทุ่งขนานแท้ในความรู้สึกของทุกคนเลยบทเพลงแนวลูกทุ่งแท้ๆ ซึ่งจริงๆณวันนี้นี่ลูกทุ่งที่เป็นสำเนียงภาคกลาง หาได้ยาก แต่ทุกครั้งที่คนนึกถึงลูกทุ่งภาคกลางชื่อจ่อยรวมมิตรก็จะอยู่ในความรู้สึกเสมอวันนี้ขอบคุณที่มาไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรครับชื่นชมครับ
คุณแม่ครับ
ได้ยินแต่ชื่อเสียงนะคะ วันนี้ได้ฟังเสียงได้ ได้เจอตัวจริงด้วย เสียงเพราะมากนะคะ เสียงเพราะจริงๆ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี ร้องเพลงทุกคำชัดทุกคำนะคะ สมที่เป็นแชมป์ไมค์ทองคำคนแรกด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ เป็นความภาคภูมิใจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับผมว่าแล้วก็เป็นความภูมิใจของไมค์ทองคำแน่ๆโดยเฉพาะ คนที่สร้างก็ยังอยู่ที่นี่ครูสลานะครับ แล้วก็ ทั้งกรรมการทั้งสามท่านผมว่าคงจะภูมิใจที่ได้เห็นพี่จ่อมายืนบนเวทีนะครับศิลปินท่านนี้เวลาเจอทีไรก็มีแต่รอยยิ้ม <laughs> ผมว่า คนที่เจอแบบตัวจริงเนี่ยรักมากขนาดไหนผมว่าแฟนคลับที่อยู่หน้าเวทีก็น่าจะรักพี่จ่อยมากกว่านั้นอีกเพราะว่าเป็นคนที่มี ความคือเป็นศิลปินความซื่อๆอยู่บนเวทียังไงข้างล่างก็เป็นอย่างนั้นนะผู้ชมที่ดูหน้าเวทีตอนนี้เป็นยังไงข้างล่างพี่จ่อยก็เป็นอย่างนั้น ผมผมอยากขออนุญาตถามความรู้สึกพี่จ่อยหน่อยตอนที่อยู่บนเวทีไมค์ทองคำที่เริ่มมามา มาแข่งขันเนี่ยกับความรู้สึกเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตข้างนอก เป็นยังไงบ้างพี่
คือเหมือนกับว่าคนที่ติดตามเราทางทีวี เขาก็จะแบบดูทางทีวีพอเราไปปุ๊บเขาก็จะมานั่ง นุ่งมีเขี้ยนหมากบ้างมีอะไรบ้างเงี้ย อายุห้าสิบขึ้นเงี้ยที่เขา
ความรู้สึกพี่อะครับพี่ความรู้สึกพี่
ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนกับว่าอยากกินอยากกินหมากด้วย พออยาก <laughs> อีกแล้วคุณเอ๊ะทำให้จอยหลุดไปอย่างเงี้ยแหละ
โอ้
ก็คือ <laughs> มันว่าเออใช่มันก็ว่าเราจับไมค์ได้ขึ้นเวทีมันมีมันความรู้สึกว่าเออนะเราได้เป็นนักร้องแล้วเราได้ เราเคยประกวดแต่ไม่ค่อยมีคนดูเราเยอะขนาดนี้แต่นี่เราเป็นในนามไปเป็นในนามศิลปิน
ครับ ครับ
มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วเงี้ยมันก็ความรู้สึกว่าเออเราได้เป็นนักร้องแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ว่าเราได้มีความสุขกับการที่มีแฟนคลับมา นั่งดูเราชมเราอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เราเป็นนักร้องที่เขาชอบอะไรเงี้ยครับ
ต้องขอบคุณพี่จ่อยนะครับที่มาเวทีไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรมากๆครับ
ดีใจมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สัมภาษณ์นานมากเลยนะครับติดอกติดใจอะไรเหรอคะคุณอีท
ครับ
ผมชอบเขาเวลาคุยกับเขาอ่ะ
เอาไปอยู่ในวงไหมคะอุ๊ยอุ๊ยไม่ต้องไปอยู่หรอก
ชอบ
ไปกับนางสาวศาสตร์ดีกว่ามั้ง
พี่จอยคะฝันที่
รอ
ฟังได้จากไหนพี่
ฟังจาก YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ทาง Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้แล้วก็ทุกๆช่องทางตามคลื่นวิทยุหรือว่าตามรายการของช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ได้
อ๋อ ดีใจนะคะพี่จ่อยที่มาหมอลำฝังเพชรถึงแม้พี่ไม่ไม่ใช่หมอลำแต่พี่ก็มีหัวใจเป็นนักร้องวันนี้รายการเรายินดีต้อนรับมากๆจอยรวมมิตรค่ะ
ดีมาก
กี่ปีแล้วครับที่ยืนหยัด ในอาชีพนี้
บ่แม่นสามสิบกว่าปีแล้วบ่คะ
สามสิบกว่าปี
ค่ะ
ลาบุญเอ้ย ลาบุญเอ้ยบุญนี่นางเคยสร้าง ลาสั่งบ่เป็นหนทาง